โดยโดย
โดยครั้งที่สามนี่ก็คือได้โทรศัพท์เนาะ
โอ้โทรศัพท์ก็ได้ละบ่
โดยน้องนายแล้วเนาะ
โอ้ กราบสบายดีแล้วก็สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC ที่ฮักแพงเบิดสุขุสุคนบ่ว่าจะอยู่ภายในหรือว่าอยู่ต่างประเทศเนาะก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่น้องมินตาคือเก่าพี่น้องเอ้ย มาพบมาพ้อกันในเมื่อนี้ก็ทั้งเฮากับพาพ่อแม่พี่น้องเนาะ ออกมานอกๆบ้านแน่พี่น้องเอ้ย ก็พาพ่อแม่พี่น้องออกมาเยี่ยมยามถามข่าวทางบ้านน้องมิตรพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็แม่น้องมินตาก็บ่ได้ออกมาแต่ดนๆพี่น้องเอ้ย มาตั้งแต่เพิ่นเลิกกับนาแฟนเพิ่นใหม่ๆเพิ่นแหละเนาะเพิ่นเลิกกับผัวเพิ่นพี่น้องเลย โอเคมื้อนี้ก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปติดตาม แล้วก็ไปตามข่าวข่าวทางน้องเพิ่นเนาะว่าเป็นจังใดพี่น้องโอเคพี่น้องเอ้ยตอนนี้เฮาก็มาฮอดแล้วเนาะ มาฮอดทาง เพื่อนของน้องพงแล้วก็น้องมิตรแหละพี่น้องเอ้ยบ่ได้มาแต่โดนอยู่ต้นมะขามคือกันนี่ละ
โดย
เลยสบายดี
โดยสบายดี
เลย
โดย
ทักทายสบายดีน้องมิตรเนาะตอนบ่ายๆพี่น้องเอ้ย
โดยโดย
เป็นจังได้อยู่ดีมีแห้งอยู่บ่
โดยน้องนี่ก็อยู่ดีมีแฮงอยู่เนาะแต่ว่าลูกน้องเนี่ยเพิ่นก็ บ่สำบายแน่
บ่สบายอีกแล้วบ่
โดยก็คือสิไข้แน่มื้อนี้ก็เมื่อวานนี้เพิ่นก็บ่ได้กินข้าวกินน้ำพุ่นแหละ
แม่นและเด็กน้อยเป็นลายเสมอนี่นะ
โดยแม่นแล้วโดย โดย
คืออันมินตาหันกะทั้งไข่ทั้งเจ็บท้องเลย
โดยแม่นแล้ว
แม่น
ตอนคืนมันก็หักเบิดมื้อเบิดคืนว่าจ้ะนะ
ห่านทั้งถ่ายทั้งหาก
โดย โดยน้องก็ให้ยากินแน่
ไป หาหมออยู่บ่
น้องบ่ได้พาไปหาหมอคือว่าเบิ่งเพิ่นนี่คือมื้อนี้คือสิไข้แน่ว่าซั่นนะ
โอ้
โดยน้องก็เลยบ่ได้ไปหาหมอ
ไข้แน่แล้วก็ ไข้แน่เนาะทั้งเฮาก็หายใจสบายแน่ผู้เป็นแม่ฮะนะ
โดย โดยโดยแม่นแล้วโดย
เพราะว่า มีลูกน้อยก็แบบนี้แหละพี่น้องเลย <laughs> กลางคืนก็บ่ได้อยู่บ่ได้นอนเนาะ
โดยแม่นแล้ว โดยแม่นแล้ว
ถ้า ผู้ใดแบบมีลูกน้อยก็คือสิ คือกันแหละพี่น้องเลย
โดยแม่นแล้ว
ยามเพิ่นสบายเฮาก็ยิ้มได้ผู้เป็นแม่ฮะนะ
โดยแม่นแล้วถ้าว่าเพิ่นบ่สบายนี่ก็โอ้ย
<laughs>
อุกอั่งเนาะ
แม่น
โดยอุกอั่งนำลูกแน่กินข้าวก็บ่แซ่บแน่ว่าซั่นนะ
แม่น
โดยเพราะว่าย้านลูกบ่ดีบ่เซาเนาะ
แม่นแม่น
โดย
จังใดอันคือเห็นน้องมิตรมาแต่กลางบ้านบ่เมื่อกี้นี่
โดยแม่นแล้ว
เข้าไปหยังน้อ
น้องไปตัดชิ้นเนาะ
โอ้ยิบสินบ่
โดยแม่นแล้ว
เกียมเสียนงลงเสบาทนี่บ่
โดยแม่นแล้วโดย
<laughs> เพราะว่าใกล้จะฮอดแล้วได้เนาะบุญห่อข้าวนะประดับดินเนาะ
โดย โดยแม่นแล้วโดย
บ้านเฮากะ พากันกะเกียมแล้วพี่น้องเอ้ยก็ยังบ่โดนได้เนาะ
โด ยแม่นแล้วโดย
คืออีกประมาณเดือนกว่านี่แหละก็บ่โดน
โดย โดย
เป็นจังใดน้องพงเพิ่นเฮือนเพิ่นคือสมอยอยู่
โดยเพิ่นก็เมื่อบ้านผัวเพิ่นแล้วโดย้
โอ เพิ่นมาอยู่น้ำผัวเพิ่นบ่
ไม่ โดยแม่นแล้ว
โอ้ว่าสิมาถามข่าวเพิ่นก็คักอยู่ได้มาเมื่อก่อนแต่ก่อนๆเพิ่นละเพิ่นดำหน้าพี่น้องเอ้ย
โดย
<laughs> โอ้เพิ่นเมื่อแต่โดนบ่
โดยเพิ่นเมื่อเหิงแล้วเพิ่นมาแต่โดนแล้ว
เมื่ออยู่น้ำผัวลูกเพิ่นเด้
ลูกเพิ่นก็เอาเมื่อนำต่อสองคนเนาะ
เอาเมื่อผู้น้อยเห็นบ่
โดยแม่นแล้ว
โอ้เพื่อนเพิ่นก็เงียบเหงาพี่น้องเอ้ยเพิ่นเมื่ออยู่พุ่นเนาะ
โดย โดย
เพิ่นก็ ที่แรกเพิ่นก็คุยบ่าวฝั่งไทย
โดยแม่นแล้ว
ที่ไปเฮ็ดเวียกอยู่อิสราเอลเนาะ
โดยแม่นแล้ว
แต่ว่าต่อมาก็ ทางน้องพงเพิ่นนี่ก็ได้ ตกลงเอาแฟนทางฝั่งลาวพี่น้องเอ้ย
โดยแม่นแล้ว
<laughs> ก็อยู่บ้านใกล้เฮือนเคียงแหละเนาะบ้านหยังก็
โดย บ้านหัวค่ำเนาะ
บ้านหัวคำบ่
โดยแม่นแล้ว
ยังบ่ได้เห็นหน้าเห็นตาเพิ่นดอกแฟนเพิ่นก็ได้พี่น้องเอ้ย
โดยเพราะว่าเพิ่นก็บ่เคยเข้ามานะ
โอ้
แต่ว่าเพิ่นมารับอัน เอ้อผงเพิ่นก็ ลัดอยู่ทางอยู่นอกพุ่นเนาะ
โอ
โดย้
โดย
บ่ได้เข้ามาจักเทื่อแล้ว
ไหวคอแล้วล่ะบ่
ยังเนาะ
ยังบ่
โดย
โอ้ยังอยู่ซั่นเนาะ
โดยยัง เพิ่น
ยังโดนแท้บ่เพิ่นสิไหวสิคอ
ว่าแล้วเขาดำน้ำปีหน้าพุ่นเนาะ
โอ้ คือสิแม่นออกพรรษาเพิ่นแหละเนาะ
โดยแม่นแล้ว
โดย โอเคบัดนี้สิขออนุญาตถามน้องเม็ดได้บัดนี้เนาะ
โดย
<laughs> น้องเม็ดนี่เด้เป็นจังได๋หลังจากที่เลิกลากับแฟนนี่เป็นจังไดมี ผู้บ่าวมาคุยมาจีบแล้วว่าตอนนี้เป็นจังได
โดยก็มีอยู่เนาะแต่ว่าน้องก็บ่ได้รับฮักเพิ่นดอกเนาะ
โอ
โดยถ้าคุยนี่ก็คุยได้
้ โอ้คุยไปเรื่อยๆเนาะ
โดยแม่นแล้วถ้าว่าสิรับฮักเพิ่นปุ๊บปั๊บนี่ก็คงสิบ่ได้ดอกเนาะ
โดย
โดยเพราะว่าน้องนี่ก็รับภาระหลายอย่างเนาะลูกแน่แล้วก็แม่แน่เนาะโดย
แมนแมน
เพื่อน้องจะไปหาของอยู่ของกินหลายๆอย่างหั้นแหละเพื่อมาเลี้ยง้ลูกเนาะ
โอ โดย
โดย น้องนี่ก็ยังโดยยังบ่พร้อมอยากได้ลูกได้ผัวเนาะโดย
กะบ่ ต้องอะนะสู้ชีวิตไปอีกก่อนเนาะ
โดยแม่นแล้ว
คือภาระน้องมิตรนี่ก็ยังหลายแล้วว่ะพี่น้องเอ้ย
โดย
ต้องเบิ่งลูกแล้วก็เบิ่งแม่
โดยเพราะว่าน้องนี่ก็บ่อยากให้ความหวังให้อ้ายเพิ่นน้องบ่อยากตัวเพิ่นเนาะ
แม่นแม่นเว้าความจริงดีแล้วล่ะเอ้ย
โดย โดยแม่นแล้วโดย
เพราะว่าการที่เฮา ที่แบบเป็นคนจริงใจหั้นนะถ้าเฮาจิตตัวอีหยังมันผัดมันบ่ดีบ่งามเนาะล่ะเนาะ
โดยแม่นแล้ว โดยแม่นแล้ว
เพราะว่ามันเป็นอนาคตของเฮาเองเด้
โดยแม่นแล้วลางคนก็อ้ายเพิ่นว่าน้องมิตรเพราะว่าอยากดูแลน้องมิตรแน่ว่าซั่นเนาะ
โดยเฮาก็
โดยน้องนี่ก็บอกไปตามตรงเลยเนาะ
โดยก็
โดย
รู้สึกดีใจที่เพิ่นฮักเพิ่นแพงเฮาเนาะ
โดยแม่นแล้วโดย
เฮาก็ขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆก็
โดย น้องก็ น้องก็บ่อยากว่าขี้ตั๋วเพิ่นไปเฮ็ดอีหยังเนาะ
แม่น
เพราะว่าเราก็บ่ได้มักเพิ่นว่าซั่นนะ
แม่นแม่นเฮาเป็นคนแบบว่าอยากเว้าตรงๆเนาะล่ะเนาะ
โดย โดยแม่นแล้วโดย
ก็ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่น้องเลย <laughs> เพราะว่าความฮักนี่มันก็ขึ้นอยู่กับคนสองคนหั่นแหละเนาะ
โดย โดยแม่นแล้วโดย
ถ้าว่า บ่มักก็ว่ามักนี่ก็มันเป็นอันบ่คักหั้นนะเนาะ
โดยแม่นแล้วเพราะว่าบ่คักในหัวใจน้องเนาะ
อืม แม่น
โดย น้องก็บ่คักบ่แน่แน่ว่าตั๋วเพิ่นจังซี้จังซั้นว่าซั่นนะน้องก็บ่อยากตั๋วเพิ่นน้องนะโดย
ถ้าว่า โดย เพิ่น โดยก็คือสภาพเพื่อนซ่านเฮาก็คือเห็นแหละเนาะ
โดยแม่นแล้ว
อันใดพี่น้องเอ้ยเห็นแต่เสาเฮือนน้องมิตรเพิ่นก็ได้
โดย
ยังมีแต่เสาอีสานก็ยังบ่ทันได้มีทางน้องนี่ก็ได้เนาะ
โดยแม่นแล้วโดย
อีกอย่างอายุก็ยังน้อยเนาะล่ะเนาะ
โดย เพราะว่า
ถ้าว่าจะเอาแบบปุ๊บปั๊บอีกนี่ก็ได้ก็ต้องศึกษาเบิ่งใจกันไปดนๆว่าซั่นซะ
โดยแม่นแล้วโดยน้องก็บ่ว่าเนาะถ้าว่ามีผู้ใหญ่ใจดีเนาะท่านใดอยากช่วยเหลือน้องน้องนี่ก็ว่าบ่ว่าหยังเนาะเพราะว่าน้องก็ยินดีรับเอาเนาะ
โดย เพราะว่าเฮาก็เป็นคนจนอยู่แล้วเนาะ
โดยแม่นแล้ว
ก็ยิ่งแฮ่งรู้สึกเป็นการดีแล้วเนาะล่ะเนาะเพิ่นรู้ตนสงสารเฮาหั่นนะ
โดยแม่นแล้ว โดยน้องก็ดีใจหลายๆเนาะที่เพิ่นสงสารน้องแน่แล้วก็
โดย
น้องก็สิขอขอบบุญขอบคุณเพิ่นนั่นแหละเนาะ
โดยเฮาก็บ่มีอีหยังสิตอบแทนว่าซั่นซะ
โดย โดยแม่นแล้ว
ก็มีแต่คำขอบบุญขอบคุณแล้วก็คำอวยพรใส่เนาะล่ะเนาะ
โดยแม่นแล้วโดย
ก็เดี๋ยวว่ามีชู้มีแฟนแล้วซั่นดอกคือจังเห็นนั่น ทาง ผู้ใหญ่ใจบุญบ่มาช่วยเมื่อวานนี่
โดยแม่นแล้วเนาะโดย
โอ้เพิ่นช่วยเท่าไดหั่นล่ะ
เพิ่นก็ช่วยมื้อหนึ่งเนาะโดย
โอ้ 10,000 บาทก็ถือว่าหลายสมควรได้พี่น้องเอ้ยถ้าไล่เป็นเงินกีบแล้วตอนนี้ก็สิตกอยู่
โดย
เท่าใดเนาะ บ่แม่น5 ล้าน 5 ล้าน 8 5 ล้าน 9 แสนพุ่นนะเพราะว่าเงินสูงเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
โดย โดยน้องก็บ่ฮู้ดอกเนาะเพราะว่าได้มาน้องก็ให้แม่ไปซื้อข้าวแหน่
โอ้
แล้วก็หาใช้ค่าหนี้ค่าสินแหน่ตามโดย
โอ้ดีแล้วล่ะเอ้ยเนาะ
ให้เพิ่นไปซื้อข้าวโดย
ดีมกดีใจน้ำเด้อเนาะเอ้ยก็ดีใจน้ำที่มีผู้ใหญ่ใจบุญเข้ามาช่วย
โด ย โดย
ก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแห้งเนาะล่ะเนาะ
โดยน้องก็ให้เพิ่นมีความสุขเนาะ
โดยโดย
ความเจริญก้าวหน้าต่อไปเนาะโดย
โดย เพิ่นก็เป็นคนไทยฮะนี่บ่
โดยเพิ่นเป็นคนไทยเรานี่แหล้วเนาะเพิ่นก็ไปเฮ็ดงานอยู่สิงคโปร์พุ่นแหละเนาะสิงหยังพุ่นแหละ
โอ้เพิ่นไปเฮ็ดเวียกอยู่ต่างประเทศพุ่น
โดยต่างประเทศอิหยังพุ่นแหละเนาะ
โอ้
เพราะน้องก็บ่ฮู้ปานใดดอกเนาะโดยเพิ่นก็แบบ
ดี โดยโดย
มาได้ก็ทำ แบบคือสวนอิหยังนั่นแหละเนาะเพิ่นก็ทำงาน
โดยโดยเพิ่นก็เห็นทางน้องมิตรนี่ก็
สวนเป็นหยังแหละ โดย
ชีวิตขาดเคินเนาะ
โดยแม่นแล้ว
ข้าวน้ำจ้ำปลาก็บ่มีโอ
โด้
ดีแล้วดีแล้วล่ะ
ย โดย
อ่า คือว่าต่อไปนี่ น้องมิตรนี่ก็มีภาระก็คือขึ้นอยู่กับเจ้าของเนาะภาระ
โดยแม่นแล้ว
หลายๆอย่างหั้นนะ
โดยแม่นแล้ว
ก็คือได้เลิกได้ลากันกับผัวแล้วก็ต้องเป็นคนสู่ชีวิตต่อไปหั้นแหละ
โดยแม่นแล้วโดย
การหาเงินหาค้ำได้สิหาแบบใดแน่บัดนี้
น้องก็จะไปขุดจิโร่ขายไปแน่
โอ
โดย้ถ้าว่าหน่อไม้ไร่ออกก็เดี๋ยวนี้ก็หน่อไม้ไร่ก็ออกแล้วหาหน่อไม้ไร่หยังแหละไปขายแน่
อืมโดย ได้ขายอยู่บ่ไปหา
โดยน้องไปมื้อนั้นก็ไปหาทอเฮ็ดปวกเนาะแต่ก็เห็นอยู่หน่อไม้ไร่ก็
โอ้
หลายเนาะมันออกหลายอยู่
โอ้มันเพราะว่าฤดูฝนแล้วเนาะ
โดยแม่นแล้ว
อืม
มื้อนี้ก็น้องก็ไปขุดจิโร่หาบ่ได้ขายดอกมาคั่วกินน้องนะ
โอ้
โดยแม่ว่าคืออยากกินขั่วมันจิโร่เพิ่นเลยไปขุดให้เพิ่น
โอ้
ก็คือเห็นลูกอันมื้อนี้ก็คือสิไคแน่ว่าซั่น
สีซื่นๆแน่เนาะ
โดยก็เลย
อืม
ปะเพิ่นไปหน่อยหนึ่งแล้วก็เลยมา
โอ้
น้องนะ ไปบ่ได้เฮิงดอก
เพราะว่าลูกป้าไว้น้ำแม่เนาะ
โดย
อืม แล้วอนนาทางแฟนทางอนนาแฟนเก่านี่ก็บ่ได้เพิ่นก็บ่ได้มาพัวพันอีหยังเลยบ่ล่ะ
บ่เนาะ
โอ้
เพิ่นก็บ่ได้มาใกล้ลูกใกล้เต้าเนาะบ่ได้มาทักทายถามจั่งซี้จั่งซั้นเพิ่นก็บ่ได้มาถามเลยเนาะ
อื ม
ก็
อืมโดย
เลิกก็คือเลิกเนาะ
เลิกคือเลิกแบบเฮาแบบเดินหน้าว่าซั่นๆเนาะ
โดยแม่นแล้ว
โอ้สู้ต่อไป
โดย เลิกแล้วก็ทางไผทางมันเนาะ
ตอน แม่นแม่น ก็สิแหละพี่น้องเอ้ย สาเหตุหลักๆนี่ก็ ส่วนหลายนี่บ้านแม่น้องมินตานี่ก็สิเป็นแบบนี้พี่น้องเอ้ยเนาะก็ หนึ่งมานี่ก็คือ ความบ่เข้าใจกันเลยพี่น้องเอ้ย
โดย
ความบ่เข้าใจกันแล้วก็ ผัวบ่เข้าใจเมียเมียบ่เข้าใจผัวว่าซั่นซะก็เลยเลิกลาจากกันแยกคนละทางละหนพี่น้องเอ้ย
โดย โดยก็บ่มีไผอยากเป็นแม่ฮ้างดอกเนาะโดย
แม่น
ไผก็
พวกเฮาทุกคนก็อยากให้ครอบครัวมีความสุขหั้นแหละเนาะ
โดย โดยแม่นแล้ว
อยากสร้างอยากซาไปนำกันแต่ว่ามันมาฮอดนี่แล้วมันไปต่อบ่ได้เนาะล่ะเนาะ
โดย โดยแม่นแล้วโดย
จังใดก็สู้ๆ
โดย
แล้วอะนะ เจ้าน่ะยังนอนอยู่กระต๊อบอันเก่าน่ะบ่
โดยน้องก็ได้ลงนอนหาคืนนี้แล้ว
โอ้ เอ้าบ่ย้านบ่บัดนี้
น้องอาศัยไผเอื้อยผงเพิ่นต่อลงเนาะ
โอ้ต่อไผเอ้ยผงลงพุ่นบ่บัดนี้
โดยแม่นแล้วโดย
บดออกจากเอื้อเฮือนเอ้ยผงเนาะ
โดย
สมพ่อจังเฮ็ดเป็นจังปางอยู่ <laughs> เออ
โดย
เออ แล้วอะนะทางผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นนี่ก็ช่วยเขามาหลายอยู่บ่ล่ะหลังจากที่เจ้าเลิกกับแฟนมานี่
นี่ก็ เพิ่นก็บ่ได้ช่วยหลายปานใดเนาะโดยก็เพิ่น้ก็ตามเพิ่นช่วยน้องแหละเนาะเพิ่นก็สิสงสารหั้นแหละเนาะเพิ่นก็
โอ โอ้
มีสามเทื่อเนาะ
ได้สามครั้งบ่
โดย
อืม
ได้สามครั้งแล้วก็ ครั้งที่หนึ่งก็ได้1,000เนาะครั้งที่สองก็ได้พัน
โอ้
<laughs> ได้2,000เนาะ
<laughs> โดยโดย
โดยครั้งที่สามนี่ก็คือได้โทรศัพท์เนาะ
โอ้โทรศัพท์ก็ได้ละบ่
โดยน้องได้แล้วเนาะ
โอ้ โอ้โทรศัพท์
โดย
ถือว่ารุ่นยังหายี่ห้อนะ
น้องก็บ่รู้คือกันเนาะ โดย
แจกเฟซแจกไลน์เบิดแล้วบ่นี่นะ
โดยก็แจกแล้วเนาะ
โอ้แจกแล้ว
โดย
โดย บ่มีตั้งรหัสพร้อมโอ้น้องมิตรเพิ่นนี่ได้โทรศัพท์แล้วพี่น้องเลยเนาะ
โดย โดย
ซื้อเฟซว่าจังได๋ฮะ
เดี๋ยวลองใช้เอเบิ่ง
ก็คือเว้าแล้วก็น้องมิตรตอนนี้นี่ยังบ่ได้แบบ ตกลงแบบ คบแบบว่าคุยเป็นแฟนอีหยังกับไผเนาะล่ะเนาะ โอ
โดยแม่น้แล้วโดย
ถือว่ายังเป็นโสดแบบ คือผู้สาวนี่แหละพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเป็นสาวรอบสองคันสิว่าแล้วกันเนาะ
โดย โดย โดยแม่นแล้ว
<laughs> เลย เอาซื้อเฟซน้องมิตรพี่น้องเอ้ยถ้าว่ามีผู้ใหญ่ใจบุญอยากช่วยทางน้องเนาะเพราะว่าน้องมิตรนี่ก็เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวได้ป่ะนี่หรือว่าเป็นแม่ห้างเลยเนาะ
โดย โดย
โอ้นี่เด้พี่น้องเอ้ย น้องมิตรแม่เลี้ยงเดี่ยวเนาะ
โดย
โดยถ้าว่าผู้ใหญ่เพิ่นอยากช่วยก็ติดต่อมาหาน้องมิตรก็ได้หรือว่าติดต่อมาหาแม่น้องมินตาก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
โด ย
ก็คือเห็นแหละน้องมิตรก็ได้ก็
โดย
เป็นคนสู่ชีวิตอยู่แล้วเป็นคนมักหาอยู่หากินแต่เก้าก็ได้นะ
โดย
เมื่อนี้ไม่ได้ไปหาบ่มื่อนี้
ไปกุดจิรอเนี่ยเนาะ
เอ้ามาแล้ว
โดย
โอ้ได้หลายบ่
ก็ได้หลายเติบอยู่เนาะ
โอ
ก็มีแต่มื้อนี้แน่น้องก็อยากอยู่บ้านแน่กับมื้อวานนี่แน่เพราะว่าลูกน้องเพิ่นเป็นหนักเนาะวาน
้ เมื่อวานนี่ได้
โดยมีแต่หักกับหักเนาะบ่ได้กินข้าวเบิดมื้อเบิดเว้นเนาะ
โอ้
เต็มคำเลย
โอ
โดย้ น้องก็ให้กินยาเรื่อยๆตื่นเช้ามาก็จังเห็นเพิ่นอยากกินข้าวกินน้ำเนาะ
แม่นฮะละ โอ
โด้ยก็คือเพิ่นจะอาการเพิ่นอาจจะดีขึ้นแล้วแหละเนาะ
ใครไหนแล้วเนาะโอ้ดีใจนะยังให้น้องมิตรพาไปเบิ่งบอลน้องมิตรนอนจังหน่อย
โดย โดย โดยเดี๋ยวน้องพาไป
ปะพากันย่างไปจังหน่อยพี่น้องเลย
โดย
เพราะว่าคือเห็นแหละพี่น้องเลยน้องมิตรนะเพิ่นลงมานอนอยู่กระต๊อบแล้วบัดนี้เนาะสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่ง บรรยากาศเด้อพี่น้องเลยเนาะบรรยากาศอยู่ ทงนาก็แม่นพี่น้องเลยเพราะว่าเฮือนน้องมิตรนี่เพิ่นอยู่กลางทงนาเลยได้นี่เนาะ คนกำลังสั่งกำลังสาพี่น้องเอ้ยน้องมิตรก็ได้เป็นตาลุโตนสงสารเนาะ เพื่อนก็หาก็ได้แต่เสา เสานี่กับผู้ใหญ่ช่วยเข้ามาพี่น้องเอ้ย นี่ได้บอลเพิ่นนอนก็ได้พี่น้องเอ้ย มานอนกับลูกสองคนบ่
นอนกับน้องคนหนึ่งพร้อมเนาะโดยเพิ่นกับ
โอ้กับน้องคนหนึ่งพร้อม
โดยก็มีหกแม่เนาะเพราะว่าเพิ่นดินเนาะเพราะว่าพาเพิ่นมาดิน
โอ้บอลเด็กน้อยเนาะกับบ่เป็นหยังดอกโอ้โดย
โดย
ย่านแต่เวลาฝนตกฟ้าลมหันแหล้วเนาะหอบไป
โดยแม่นแล้วโดย
โดย
นอนกับน้องสาวแหละ
นอนกับน้องสาวพร้อม
โดย นอนกันสามคน
แล้วว่าแบบ หมอหนึ่งหมอแกงนี่แบบไปหนึ่งกินเดือนกับแม่อยู่เทือนพุ่นบ่
โดยแม่นแล้วโด้
โอ
ย
พาข้าวพาน้ำกินอยู่พุ่นเนาะ
โดยตั้งแต่น้องกาลงมากินอยู่พี่
โอ้ มานอนหาก็ได้หาคืน
โดยแม่นแล้ว
โดยโอเคโอเคก็สิประมาณนี้เด้อล่ะเด้อ
โดย โดย
เอื้อยมาเยี่ยมบ่ได้มาแต่โดนแล้วเนาะให้เจ้าอยู่ดีมีแห้งเด้อเนาะ
โดย โด ยสาธุ
หากขอให้มีผู้ใหญ่รู้ตนสงสารน้องหล่ะเนาะ
โด ย โดย
โดยให้ถ้าว่าเพิ่นเห็นแล้วอยากช่วยจากช่วยทั้งน้องกะ
โดย
กะขอความ เมตตากรุณาอะไรพี่น้องเอ้ยเนาะรู้ตนสงสารทั้งน้อง
โดย
ก็คือเห็นแหละครอบครัวก็ได้พี่น้องเลย
โดย
เพื่อนเล่าอันนั้นกันเนาะหาก็ได้แต่เสา
โดย
โอเค พี่น้องเอ้ยก็สิประมาณนี้เด้อเนาะวันนี้ก็ได้แม่น้องมินตามาเยี่ยมทั้งน้องมิตรพี่น้องเอ้ย <laughs> เนาะถ้าหากว่าคำเว่าคำจาผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบ ขอโทษขออภัยหลายๆ โอเคไว้พบไว้พ้อกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี